สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ History World ครับ คลิปนี้นะครับกลับมาอีกครั้งกับเรื่องราวของราชวงศ์ทวีปยุโรปครับ และคลิปนี้คือเรื่องราวของราชวงศ์แห่งประเทศสวีเดน คือหรือราชวงศ์แบร์นาดอตนั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยเมื่อทุกคนฟังอย่างนี้แล้วนะครับแล้วก็ไปดูที่ภาพหน้าปกทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมึงอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่า ต้องอ่านว่าเบอร์นาดอตไม่ใช่หรอ เพราะมันเขียนว่า B E R จริงๆแล้วนะครับผมไม่ได้อ่านออกเสียงผิดนะครับ ผมอ่านออกเสียงถูกต้องแล้วนะครับ ราชวงศ์นี้ต้องอ่านออกเสียงว่าแบร์นาดอตเพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาฝรั่งเศสครับมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษครับ มันเป็นภาษาฝรั่งเศส เพราะว่าราชวงศ์นี้มีต้นกำเนิดมาจากฝรั่งเศสครับ แล้วมากลายเป็นกษัตริย์ของประเทศสวีเดน เรื่องราวความเป็นมาเป็นไปจะเป็นยังไงนั้น ไปรับชมกันได้เลยครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้บอกไปแล้วว่าราชวงศ์แบร์นาดอตนะครับชื่อราชวงศ์มันเป็นภาษาฝรั่งเศสแน่นอนครับจุดเริ่มต้นของราชวงศ์นี้มาจากประเทศฝรั่งเศส คือโดยปกตินะครับนะตั้งแต่ผมเริ่มเล่าเรื่องราชวงศ์มานะครับตั้งแต่ตอนแรกเลยคือราชวงศ์วินเซอร์ ราชวงศ์บูบงโรมานอฟหรือว่าราชวงศ์กลินสบวก ต้นกำเนิดหรือจุดเริ่มต้นของราชวงศ์เหล่านี้ล้วนจะเป็น ผู้ที่มีพระยศเป็นเจ้าชายนะครับหรือว่าเป็นเชื้อพระวงศ์เป็นราชวงศ์สาขาใดสาขาหนึ่ง แต่ว่าต้นตระกูลเรียกว่ากษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์นี้มีความเป็นมาแตกต่างจาก ทุกราชวงศ์ครับ เพราะว่าจุดเริ่มต้นของราชวงศ์นี้เริ่มต้นที่สามัญชนคนธรรมดาครับ ซึ่งเป็นชาวฝรั่งเศส แต่ได้มาเป็นกษัตริย์สวีเดน และสามัญชนคนนี้ดันเป็นหนึ่งในนายพลของนโปเลียนโบนาปาร์ตนั่นเองครับ จุดเริ่มต้นของราชวงศ์นี้นะครับหรือว่ากษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์แบร์นาดอตนี้นะครับมามีจุดเริ่มต้นจากนายพลสัญชาติฝรั่งเศสในกองทัพนโปเลียนที่มีชื่อว่าชองแบสติสแบร์นาดอตเขาเป็นชาวฝรั่งเศสครับเกิดที่ฝรั่งเศสตอนใต้นะครับแล้วก็มาเป็นทหารในกองทัพฝรั่งเศส ชองเนี่ยนะครับได้เข้าร่วมในเหตุการณ์การปฏิวัติฝรั่งเศสด้วยนะและเขาก็เป็นทหารที่มีความสามารถแล้วก็ใกล้ชิดกับนโปเลียนโบนาปาร์ตเป็นอย่างมาก ปี 1799 เมื่อนโปเลียนทำการรัฐประหารยึดอำนาจคณะดีคริกตัวเนี่ยนะครับชองก็เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของนโปเลียนในการที่ ช่วยนโปเลียนในการรัฐประหารนะครับถึงแม้ว่าเมื่อรัฐประหารเสร็จแล้วเนี่ยนะครับนโปเลียนเนี่ยได้เสนอให้ชองเนี่ยเป็นหนึ่งในกงสุลร่วมกับเขานะครับแต่ว่าชองเนี่ยปฏิเสธเพราะว่าชองเนี่ยสนใจงานด้านทองกองทัพมากกว่า เพราะฉะนั้นชองก็เลยไปอยู่ในฐานะผู้บัญชาการทหาร จนกระทั่งปี 1804 นะครับเมื่อนโปเลียนตัดสินใจที่จะปราบดาภิเษกตัวเองเป็นจักรพรรดิแห่งฝรั่งเศส ชองก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นจอมพลของกองทัพฝรั่งเศส หรือเรียกได้ว่าเป็นผู้บัญชาการใหญ่ซึ่งมีตำแหน่งเรียกได้ว่าเป็นมือขวาของจักรพรรดินโปเลียนเลยนะครับแล้วก็เขายังเป็นหนึ่งในบุคคลเขาเป็นบุคคลสำคัญในกองทัพฝรั่งเศสนะครับเพราะว่าเขาคือผู้ที่เอาชัยชนะในยุทธการอัลสเตอรินหรือว่าสงคราม3จักรพรรดิเนี่ยมามอบให้กับนโปเลียน ซึ่งสงครามนี้เป็นสงครามสำคัญมากนะครับเพราะสงครามนี้เป็นสงครามที่นโปเลียนเนี่ยชนะจักรวรรดิออสเตรียแล้วก็จักรวรรดิรัสเซีย ซึ่งทำให้ ฝรั่งเศสภายใต้การนำของนโปเลียนตอนนั้นเนี่ยกลับมารื้อฟื้นความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผลงานความสำเร็จครั้งนั้นก็เกิดจากนายพลชองหรือนายพลแบร์นาดอตนะครับนายพลชองก็เลยได้รับแต่งตั้งให้มีตำแหน่งเป็นเจ้าชายแห่งปงเตคอนโว เหตุการณ์ที่ชองเนี่ยนะครับซึ่งเป็นจอมพลของกองทัพฝรั่งเศสอยู่ๆกลายไปเป็นกษัตริย์ฝรั่งเศสกษัตริย์สวีเดนได้แบบไหน มันเริ่มต้นในปี 1810 ครับ เพราะว่าเป็นปีที่ชองถูกรับเลือกโดยไม่คาดคิดจากพระเจ้าคาร์ลที่ 13 แห่งสวีเดน ให้ไปเป็น ลูกบุญธรรมของพระองค์ คือจริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าคาร์ลที่ 13 เนี่ยนะครับทรงไม่ใช่ว่าทรงไม่มีทายาทนะครับทรงมีพระโอรสถึง 2 คน แต่ปรากฏว่าพระโอรสเนี่ยสิ้นพระชนม์ตั้งแต่พระเยาว์ ตอนนี้พระองค์อายุ 60 แล้วและสุขภาพก็ไม่ดี ซึ่งพระองค์ก็รู้ว่าหากพระองค์สวรรคต พระญาติที่มีสิทธิ์สืบราชบัลลังก์ก็คือกษัตริย์เดนมาร์ก พระองค์ทรงยอมไม่ได้ที่จะให้สวีเดนกลับไปรวมอยู่กับเดนมาร์กอีกครั้งหลังจากอุตส่าห์แยกตัวออกมาได้สำเร็จ ในที่สุดครับ พระเจ้าคาร์ลที่ 13 ก็จำเป็นที่จะต้องหาทายาทในตอนแรกจริงๆแล้วเลิกแรกแดนทีนะครับคาร์ลที่ 13 เนี่ยมาเสนอบัลลังก์สวีเดนให้กับทางราชวงศ์โบนาปาร์ตด้วยตัวเอง ซึ่งนโปเลียนเนี่ยพอได้ยินเรื่องราวนี้นะครับนโปเลียนก็ค่อนข้างงงๆ ก็เลยบอกว่ามีพี่น้องคนไหนในชั้นที่อยากจะไปเป็นกษัตริย์ที่นั่นไหมเพราะว่าเวลานโปเลียนยึดเขต ยึดดินแดนต่างๆ ได้ก็จะตั้งพี่น้องตัวเองไปเป็นกษัตริย์นะครับที่นั่นที่นู่นที่นี่ปรากฏว่ามันไม่มีคนไหนอยากไปสวีเดนครับเพราะสวีเดนมันอยู่ทางเหนือสุดของยุโรปมันเป็นสแกนดิเนเวียมันถึงแบบมันไม่อยากมีใครไปอ่ะบ้านมันไกลบ้านป่าเมืองเถื่อนอย่างเงี้ยนะครับ ในที่สุดนะครับปรากฏว่าทางรัฐสภา สวีเดนก็เลยบอกว่างั้นเราขอจอมพลของท่านสักคนได้ไหมอย่างจอมพลชองแบร์นาดอตเนี่ยมาเป็นลูกบุญธรรมของคาร์ลที่ 13 ได้ไหมนโปเลียนเนี่ยก็เห็นชอบครับจริงๆแล้วนโปเลียนเนี่ยค่อนข้างจะตลกกับความคิดของรัฐสภาสวีเดนแล้วก็ทางกษัตริย์สวีเดนมากๆเลยนะครับที่อยู่ๆมาขอจอมพลของเขาเนี่ยไปเป็นลูกบุญธรรม ซึ่ง แต่ว่านโปเลียนก็บอกว่าก็ดีเหมือนกันมีคนของฉันไปนั่งที่นู่นแต่ในใจลึกๆก็ตลกฮะขำค่อนข้างจะล้อเลียนเขาซะด้วยชองแบร์เนดอตก็เลยได้กลายไปเป็นลูกบุญธรรมของพระเจ้าคาร์ลที่ 15 แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาเปลี่ยนชื่อนะครับให้เป็นภาษาสวีเดนโดยใช้ชื่อว่าคาร์ลโยฮันจากนายพลธรรมดานะครับตอนนี้เขากลายเป็นมกุฎราชกุมารแห่งสวีเดนครับแล้วก็ดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ด้วยเพราะว่าพระเจ้าคาร์ลที่ 13 เนี่ยทรง พระประชวรมากแล้ว ผลงานแรกในฐานะมกุฎราชกุมารนะครับก็คือทรงทำสงครามกับเดนมาร์กเพื่อแย่งชิงนอร์เวย์เอาผนวกนอร์เวย์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสวีเดน นะครับซึ่ง ตอนแรกเนี่ยชาวสวีเดนเนี่ยเขาต้องการฟินแลนด์นะครับ ซึ่งฟินแลนด์เนี่ยถูกยึดไปแต่ว่า เจ้าชายคาร์ลโยฮันมองว่า ฟินแลนด์เนี่ยไปสู้รบกับรัสเซียยังไงมันก็ไม่ได้คืนมาหรอกแต่นอร์เวย์อ่ะ มันดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยนอร์เวย์มันก็ไม่ได้สร้างปัญหาแต่ว่าในเวลาต่อมานอร์เวย์ก็แยกตัวออกจากสวีเดนนะครับซึ่งปรากฏว่าการได้นอร์เวย์กลับมามันเป็นผลประโยชน์มากกว่าฟินแลนด์จริงๆนะครับเพราะนอร์เวย์มันมีชายฝั่งที่เป็นชายฝั่งน้ำอุ่นนะซึ่งมีแหล่งเพาะพันธุ์ปลาจำนวนมหาศาลซึ่งเป็นรายได้หลักของพวกเขานะครับ ในปี 1810 ครับนโปเลียนเนี่ยได้กดดันให้เจ้าชายคาร์ลโยฮันเนี่ยเข้าร่วมกับกองทัพฝรั่งเศสเพื่อทำสงครามกับอังกฤษ สวีเดนยอมทำตามนะครับเพราะว่ากำลังรบของสวีเดนมันสู้นโปเลียนไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าจุดเปลี่ยนมันก็เกิดตรงที่ว่านโปเลียนเนี่ยไม่ได้ไว้ใจลูกน้องเก่าครับเพราะว่าหลังจากลูกน้องเก่าไปเป็นมกุฎราชกุมารสวีเดนก็ดูเหมือนว่าจะ ทำในคือพอไปเป็นเจ้าชายสวีเดนนะเขาก็ต้องเหมือนกับเอาใจคนสวีเดนใช่ไหมครับเรียนภาษาสวีดิชแล้วก็แบบว่า ทำทุกอย่างเพื่อสวีเดนยิ่งการไปยึดนอร์เวย์มาจากผนวกนอร์เวย์จากยึดนอร์เวย์มาจากเดนมาร์กแล้วก็ผนวกนอร์เวย์เข้ากับสวีเดนได้เนี่ยมันทำให้นโปเลียนเนี่ยค่อนข้างไม่ไว้ใจเขาเพราะฉะนั้นในปี 1812 นะครับนโปเลียนก็เลยสั่งให้กองทัพฝรั่งเศสนะครับยึด พอร์ตพอเมเรเนียนแล้วก็เกาะรือเกิลซึ่งเป็นดินแดนของสวีเดนโดยส่งสารว่าเพื่อเป็นของขวัญแด่เจ้าชายคาร์ลโยฮันฝรั่งเศสจะขอรับดินแดน2อย่างนี้ไปอยู่ในการปกครองฝรั่งเศสเองซึ่งการกระทำครั้งนี้นะครับนโปเลียนถือว่าพลาดอย่างแรงเพราะว่านโปเลียนดันไปทำให้ชนสวีเดนไม่พอใจและแน่นอนว่ามันเป็นการทำลายมิตรภาพระหว่างเขากับคาร์ลโยฮันแบบ ขาดสะบั้นเลยสวีเดนทั้งหมดพร้อมใจกันลุกขึ้นต่อต้านฝรั่งเศสซึ่งเจ้าชายคาร์ลโยฮันเนี่ยก็ต่อต้านและไม่พอใจแต่สิ่งที่นโปเลียนลืมไปก็คือว่าคาร์ลโยฮันเนี่ยเดิมคือนายพลแบร์นาดอตซึ่งมีเป็นมือขวาของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้จักทุกจุดของนโปเลียนโดยเฉพาะจุดอ่อนของนโปเลียนเขารู้ทุกซอกทุกมุมเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญกระทำของนโปเลียนครั้งนี้คือการขุดหลุมฝังตัวเองครับเพราะว่า เจ้าชายคาร์ลโยฮันตัดสินใจเปิดเจรจากับอังกฤษแล้วก็รัสเซียครับแล้วบอกว่าอยากโค่นล้มนโปเลียนไหมแน่นอนทุกประเทศในยุโรปอยากโค่นล้มนโปเลียนเพราะฉะนั้นคาร์ลโยฮันก็เลยยื่นโอกาสนี้ให้กับกลุ่มประเทศในยุโรปครับสรุปแล้วนโปเลียนถูกโค่นล้มจากบัลลังก์เพราะลูกน้องเก่าตัวเองยื่นจุดอ่อนให้ประเทศในยุโรปเนี่ยสามารถจัดการตัวเองได้ในที่สุด เรียกได้ว่าตายเพราะมือของลูกน้องตัวเองครับ ปี 1818 นะครับพระเจ้าคาร์ลที่ 13 สวรรคตครับเป็นการสิ้นสุดราชวงศ์ฮอลสไตน์กรอตทอป เป็นการสิ้นสุดราชวงศ์นะครับเพราะว่าราชวงศ์นี้ไม่มีใครสืบต่อ เจ้าชายคาร์ลโยฮันได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าคาร์ลที่ 14 โยฮันทรงกลายเป็นกษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์แบร์นาดอต พระเจ้าคาร์ลที่ 14 โยฮันนะครับครองราชย์จนถึงปี 1844 ก็เสด็จสวรรคต ลูกชายคนเดียวก็คือฟรานซิสเบเนดัตนะครับซึ่งย้ายมาอยู่ที่สวีเดนแล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นออสการ์ก็ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าออสการ์ที่ 1 พระเจ้าออสการ์ที่1นะครับขึ้นชื่อเรื่องความเจ้าชู้อย่างมากเพราะว่าทรงเสกสมรสถึง4ครั้งแล้วก็มีนางสนมเมียน้อยเนี่ยนับไม่ถ้วนเลยนะครับแล้วก็มีลูกที่เกิดจากนางสนมพวกนี้หลายต่อหลายคนแต่ที่แน่ๆคนที่ได้สืบบัลลังก์ต่อจากพระองค์ก็คือ ต่อจากพระองค์นั้นเนี่ยก็เป็นลูกชายที่เกิดจากราชินีซึ่งมีถึง2คนด้วยกันที่ได้เป็นกษัตริย์องค์แรกก็คือพระเจ้าคาร์ลที่ 15 ซึ่งครองราชย์ในปี 1859 ซึ่งตำแหน่งของพระเจ้าคาร์ลที่ 15เนี่ยนะครับค่อนข้างมีความสับสนในท่านทางประวัติศาสตร์ของสวีเดนมากทีเดียวเพราะว่าการนับตำแหน่งกษัตริย์นะครับด้วยคำที่ว่าสวีเดนเนี่ยมันอย่างที่บอกในตอนที่แล้วบางทีสวีเดนก็ไปรวมกับเดนมาร์กบางทีสวีเดนเขาก็ไปรวมกับฟินแลนด์ไปรวมเป็นสหภาพนู่นนี่นั่นบางทีก็ถูกปกครองโดยนี้ทำให้ลำดับกษัตริย์นะเขามีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ชื่อคาร์ลเนี่ยรู้สึกมันจะเป็นชื่อยอดนิยมของเขามันก็เลยมีการถกเถียงบ้างครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางตำราเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วคาร์ลที่15เนี่ยจะต้องเป็นคาร์ลที่9ส่วนคาร์ลโยฮันเนี่ยก็คือคาร์ลที่ เป็นคาร์ลที่8แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าไม่ใช่มันต้องเป็นคาร์ลที่15สิเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันก็มีมาแล้วสรุปแล้วก็ถกเถียงกันอยู่นี่แหละครับแต่ว่าโดยที่ยอมรับอย่างเป็นทางการก็คือคาร์ลที่15คาร์ลที่15เนี่ยนะครับ สิ้นพระ มีพระโอรสกับพระธิดาเนี่ย2องค์แต่ว่าพระโอรสเนี่ยสิ้นพระชนม์ไปก่อนส่วนพระธิดาของพระองค์นะครับก็คือเจ้าหญิง ลูอิเซหรือว่าลุยอิสนะครับแต่ว่าอ่านออกเสียงแบบสวีเดนว่าลุยเซเนี่ยได้ไปแต่งงานกับพระเจ้าเฟเดริกที่ 8 แห่งเดนมาร์กซึ่ง เจ้าหญิงลุยเซแต่งงานกับพระเจ้าเฟเดริกที่ 8 ก็กลายเป็นพระราชินีลุยเซซึ่งพระองค์เนี่ยทรงมีพระราชโอรสซึ่งกลายเป็นกษัตริย์ถึง2องค์ด้วยกันนั่นก็คือพระเจ้าคริสเตียนที่ 10 แห่งเดนมาร์กกับพระเจ้าฮากอนที่ 7 แห่งนอร์เวย์นั่นเอง ซึ่งได้อธิบายไปแล้วในตอนราชวงศ์กรินสบวกนะครับสำหรับพระเจ้าคาร์ลที่ 15 นะครับสวรรคตในปี 1872 แน่นอนว่าเมื่อไม่มีลูกชายเพราะเวลานั้นเนี่ยก็เหมือนกับเดนมาร์กนะครับ ก็คือกฎหมายการสืบราชบัลลังก์เนี่ยเขาก็ยังกำหนดตามกฎหมายแซลิกก็คือให้ผู้ชายเท่านั้นจะสืบบัลลังก์ได้เพราะฉะนั้นบัลลังก์ก็ต้องส่งมอบให้น้องชายของพระองค์ก็คือพระเจ้าออสการ์ที่ 2 พระเจ้าออสการ์ที่2นะครับเป็นกษัตริย์สวีเดนและนอร์เวย์องค์สุดท้ายคือเป็นกษัตริย์สวีเดนที่ดำรงตำแหน่งกษัตริย์นอร์เวย์คนสุดท้ายนะครับเพราะว่าในปี 1905 เนี่ยนอร์เวย์ได้ประกาศ ลงประชามติแยกตัวออกจากสวีเดนนั่นเอง แล้วก็ไปเลือกทายาทของพระเจ้าเฟเดริกที่ 8 ก็คือฮากอนที่ 7 เนี่ยแหละมาเป็นกษัตริย์ ทีนี้เนี่ย นอกจาก ฮากอนที่ 7 จะมีความเกี่ยวข้องกับออสการ์ที่ 2 แล้วนะครับจริงๆแล้วพระเจ้าออสการ์ที่ 2 แห่งสวีเดนเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นบรรพบุรุษของกษัตริย์ในยุโรปหลายพระองค์นะครับนอกจากกษัตริย์สวีเดนองค์ปัจจุบันอย่างคาร์ลที่16กุสตาฟแล้วนะครับก็ยังเป็นบรรพบุรุษของพระราชินีมาร์กาเรเธอร์ที่ 2 พระราชินีฮาราดที่ 5 ฟิลิปแห่งเบลเยียมหรือว่าแกรนด์ดยุคอองลีแห่งลักเซมเบิร์ก ยังไงอะเหรอคืออย่างนี้ครับ ลูกชายคนโตของพระเจ้าออสการ์ที่ 2 ดูแผนผังนะครับ นั่นก็คือได้ครองราชย์ต่อจากพระองค์เป็นพระเจ้ากุสตาฟที่ 5 หลังจากพระเจ้ากุสตาฟที่ 5 แล้วลูกชายคนโตของกุสตาฟที่ 5 ได้ครองราชย์เป็นกุสตาฟที่ 6 อดอล์ฟ กุสตาฟที่6เนี่ยนะครับมีลูกหลายคนแต่ว่าลูกสาวคนที่ 3 หรือราชธิดาคนที่ 3 มีชื่อว่าอิงกริด เจ้าหญิงอิงกริดเนี่ยนะครับได้ไปแต่งงานกับพระเจ้าเฟเดริกที่ 9 กลายเป็นพระราชินีอิงกริดและก็เธอก็คือพระราชมารดาของพระราชินีนาถมาร์กาเรเทอร์ที่ 2 แห่งเดนมาร์ก นะครับรวมถึงเป็นพระราชมารดาของเจ้าหญิงเบเนดิเทอร์แล้วก็พระราชินีแอนมารีแห่งกรีซด้วย เช่นเดียวกันครับลูกชายคนรองหรือไม่ใช่ครับลูกชายคนเล็กสุดของพระเจ้าออสการ์ที่ 2 ก็คือเจ้าชายคาร์ลดยุคแห่งเวสเทิร์นเกอร์ลันเนี่ยนะครับได้ไปเสกสมรสกับเจ้าหญิงอิงเงินบอก ซึ่งก็คือพระธิดาของพระเจ้าเฟเดริกที่ 8 กับพระราชินีลูอิเซเมื่อสักครู่นี้แหละฮะซึ่งปรากฏว่ามีพระราชธิดา 4 คน แต่ว่าลูกสาวคนสำคัญของดยุคแห่งเวสเตอร์เกอร์ลันเนี่ยครับก็คือลูกคนที่ 2 ของลูกคนที่ 3 ลูกคนที่2เนี่ยก็คือเจ้าหญิงมาธานะครับได้ไปแต่งงานกับพระเจ้าโอลาฟที่ 5 แห่งนอร์เวย์และเธอก็คือพระราชมารดาของพระราชาธิบดีฮาราดที่ 5 กษัตริย์นอร์เวย์องค์ปัจจุบัน เช่นเดียวกันครับลูกสาวคนที่ 3 ชื่อว่าอัสตรินเนี่ยได้ไปแต่งงานกับพระเจ้าเลโอโพลที่ 3 แห่งเบลเยียม มีพระราชโอรสพระราชธิดาทั้งหมด 3 พระองค์ นั่นก็คือพระธิดาองค์ใหญ่คือเจ้าหญิงโจเซฟินชาร์ลอต ซึ่งเจ้าหญิงโจเซฟินชาร์ลอตนะครับได้ไปสมรสกับแกรนด์ดยุคชองแห่งลักเซมเบิร์ก และ เจ้าหญิงโจเซฟินชาร์ลอตนี่เองครับก็ดำรงตำแหน่งเป็น Grand Duchess แห่งลักเซมเบิร์กและก็เป็นพระมารดาของแกรนด์ดยุคอองรีประมุขของลักเซมเบิร์กองค์ปัจจุบัน ส่วนโอรสอีก 2 องค์นะครับก็ได้เป็นกษัตริย์เบลเยียมทั้งสองพระองค์นั่นก็คือพระเจ้าโบดวงกับพระเจ้าอัลแบร์ที่ 2 ซึ่งพระเจ้าอัลแบร์ที่ 2 นี้เองก็คือพระราชบิดาของสมเด็จพระราชาธิบดีฟิลิปกษัตริย์องค์ปัจจุบันของเบลเยียมนั่นเอง ฟังดูงงๆหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวอาจจะไม่นะอาจจะดูสลับซับซ้อนกันนิดนึงนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้งงมากมายขนาดนั้นนะครับเอาง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนมากทีนี้นะครับกลับมาที่เรื่องราวของพระเจ้าออสการ์ที่ 2 เมื่อพระเจ้าออสการ์ที่ 2 สวรรคตนะครับพระราชโอรสของพระองค์คือพระเจ้ากุสตาฟที่ 5 ก็ได้ขึ้นครองราชย์ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วมันก็เป็นช่วงที่นาซีกำลังขยายปีกครอบครองยุโรปเวลานั้นนะครับนอร์เวย์ทำการต่อต้านนาซีอย่างเต็มกำลังแต่สวีเดนกลับมีท่าทีสนับสนุนนาซีครับโดยเฉพาะตัวพระเจ้ากุสตาฟที่ 5 ซึ่งพระเจ้ากุสตาฟที่ 5 นะครับถึงกับมีการต้อนรับคณะนายทหารนาซีอย่างเปิดเผยในฐานะพระราชอาคันตุกะ แล้วทรงก็สนับสนุนและเข้าข้างนาซีมากจนทรงถูกขนานนามว่า Swedish Nazi ก็คือเป็นนาซีของสวีเดนนะครับแต่ว่าในปี 1941 นั้นดันเกิดวิกฤตการเมืองในสวีเดนเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ารัฐบาลที่นิยมนาซีซึ่งพระเจ้ากุสตาฟที่ 5 เองก็ให้การสนับสนุนเนี่ยถูกโค่นล้มโดยประชาชนรัฐบาลใหม่ซึ่งมาจากการเลือกตั้งเริ่มนโยบายในการต่อต้านนาซีและเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรแน่นอนว่านั่นมาสู่การตั้งคำถามสำคัญว่าพระเจ้ากุสตาฟที่ 5 ยังจำเป็นจะต้องอยู่ในฐานะกษัตริย์หรือประมุขของประเทศสวีเดนหรือไม่ ในที่สุดนะครับก็รัฐบาลก็เลยมีการเสนอข้อเสนอผ่านรัฐสภาไปยังองค์สถาบันกษัตริย์ว่า จะคิดว่าจะแก้ไขสถานการณ์นี้ยังไง และรัฐบาลก็ยื่นข้อเสนอไปว่าถ้าองค์กษัตริย์ยอมลงมาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญใหม่ เป็นกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญโดยสมบูรณ์ลดขนาดพระราชวงศ์ลง ยกให้ราชทรัพย์สินทั้งหมดอยู่ในการดูแลของรัฐบาล แล้วอยู่อย่างเงียบๆในฐานะประมุขในระบอบประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ จะไม่มีการรื้อฟื้นคดีที่พระเจ้ากุสตาฟที่ 5 สนับสนุนกองทัพนาซีโดยเด็ดขาด ซึ่งปรากฏว่าพระเจ้ากุสตาฟที่ 5 เพื่อรักษาราชวงศ์นี้ไว้ ทรงต้องยินยอมครับ พระเจ้ากุสตาฟที่ 5 สวรรคตนะครับ ลูกชายก็คือกุสตาฟที่ 6 อดอล์ฟได้ขึ้นครองราชย์และทรงกลายเป็นกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับแรก พระองค์แรกของสวีเดน ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับได้ยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับเดิมซึ่งมีบทบัญญัติในบทมาตราแรกว่าสวีเดนมีพระมหากษัตริย์ปกครองแต่เพียงผู้เดียว และเปลี่ยนมานะครับซึ่งก็คือ รัฐธรรมนูญปี 1975 เนี่ยระบุว่าพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของสวีเดน ตามการรับรองของรัฐสภา และมีหน้าที่ต่อรัฐธรรมนูญโดยเคร่งครัด นี่ก็คือกลายเป็นว่ากษัตริย์ของสวีเดนก็ทรงลงมาอยู่ในฐานะกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญโดยสมบูรณ์ พระเจ้ากุสตาฟที่ 6 อดอล์ฟนะครับสวรรคตลง ซึ่งผู้ที่สืบบัลลังก์เนี่ยไม่ใช่พระโอรสนะครับแต่เป็นพระราชนัดดา เพราะว่าพระโอรสของพระองค์เนี่ยคือเจ้าชายกุสตาฟอดอล์ฟเนี่ยนะครับชื่อเดียวกับพระองค์เลยเนี่ยสิ้นพระชนม์ไปก่อน พระราชนัดดาก็คือเจ้าชายคาร์ลกุสตาฟก็เลยได้ขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระราชาธิบดีคาร์ลที่ 16 กุสตาฟกษัตริย์องค์ปัจจุบันของสวีเดน ทีนี้พระราชาธิบดีคาร์ลที่ 16 กุสตาฟนะครับทรงเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของสวีเดนครับที่ทรงเสกสมรสกับสามัญชน ซึ่งสามัญชนคนนั้นก็คือซิเวียซอมเมลันซึ่งเป็นลูกครึ่งเยอรมันบราซิลนะครับซิเวียก็เลยกลายเป็นราชินีของสวีเดนคนแรกที่มาจากสามัญชน แล้วทั้งคู่ก็มีโอรสธิดาด้วยกัน 3 คนนั่นก็คือเจ้าฟ้าหญิงวิกตอเรียนะครับเจ้าชาย คาร์ลฟิลิปนะครับแล้วก็เจ้าหญิงมาเดลีน ทีนี้เนี่ยมันในเรื่องประเด็นของยุคนี้นะครับมันก็จะมีประเด็นในเรื่องการสืบราชสมบัติเพราะว่าตอนแรกอย่างที่บอกแล้วว่ากฎหมายราชสืบราชบัลลังก์ของสวีเดนเนี่ยเขากำหนดว่าให้ผู้ชายเท่านั้นจะสืบบัลลังก์ได้ตามกฎหมายแซลิกซึ่งเป็นกฎหมายยุคกลางนะครับซึ่งปรากฏว่า เมื่อเจ้าชายคาร์ลฟิลิปประสูติพระองค์ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นมกุฎราชกุมารโดยอัตโนมัติแต่มันมีความเปลี่ยนแปลงในปี 1979 ครับเมื่อรัฐสภาตัดสินใจที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญสวีเดนใหม่ด้วยการกำหนดว่าชายและหญิงเท่าเทียมกันแล้วก็ตัดเรื่องการแบ่งแยกทางเพศออกนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายที่มีความเหลื่อมล้ำเรื่องเพศทั้งหมดเลยถูกยกเลิกไปรวมถึงกฎหมายการสืบสันตติวงศ์ด้วยเพราะในที่สุดรัฐสภาก็ได้ยกเลิกกฎแซลิกครับแล้วก็กำหนดว่านับแต่นี้ไปสวีเดนจะสืบบัลลังก์โดยนับการสืบบัลลังก์ตามอาวุโสไม่ได้นับว่าเพศชายมาก่อนเพศหญิงมาหลัง ซึ่งนั่นทำให้เกิดประเด็นความขัดแย้งระหว่างราชสำนักกับรัฐสภาโดยตรงครับ เพราะว่ารัฐสภาเนี่ยมองว่าเมื่อกฎหมายเปลี่ยนแล้วก็ควรจะมีการแก้ไขตัวองค์รัชทายาทสมัย แต่พระเจ้าคาร์ลที่ 16 กุสตาฟนะครับทรงไม่เห็นด้วยและทรงมองว่าการแต่งตั้งรัชทายาทเนี่ยเกิดขึ้นก่อนมีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นเจ้าชายคาร์ลฟิลิปยังคงเป็นรัชทายาทอยู่ และพระองค์ก็ปรารถนาจะให้ลูกชายเนี่ยได้ครองราชย์ต่อจากพระองค์ แต่ว่ารัฐสภาไม่ยินยอมครับ ในที่สุดรัฐสภาก็เลยยกข้อตกลงสมัยพระเจ้ากุสตาฟที่ 5 ขึ้นมาว่า พระเจ้ากุสตาฟที่5เนี่ยได้ทรงยินยอมต่อรัฐสภาเพื่อไม่ให้เกิดการดำเนินคดีในข้อหาที่ราชวงศ์ฝักใฝ่นาซี โดยระบุว่ากษัตริย์จะไม่เถียงรัฐสภาหรือไม่ต่อต้านรัฐสภา เพราะรัฐสภาคือตัวแทนประชาชน รัฐสภาเห็นชอบสิ่งใดคือสิ่งที่ประชาชนเห็นชอบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นรัฐสภาบอกว่าให้ทำประชามติก็ได้ ถ้าพระองค์ต้องการ ในที่สุดองค์กษัตริย์ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ครับ พระราชาธิบดีคาร์ลที่16กุสตาฟต้องยินยอมให้มีการถอดถอนเจ้าชายคาร์ลฟิลิปออกจากตำแหน่งมกุฎราชกุมาร แล้วรัฐสภาก็แต่งตั้งเจ้าฟ้าหญิงวิกตอเรียขึ้นเป็นมกุฎราชกุมารี หรือองค์รัชทายาทหมายเลขหนึ่งของสวีเดน ส่วนเจ้าชายคาร์ลฟิลิปนะครับก็ถูกเลื่อนลำดับออกไปนะครับแล้วก็ไปดำรงตำแหน่งดยุคแห่งแวร์มันแทน ซึ่งหาก พระราชินีหากสมเด็จพระราชาธิบดีคาร์ลที่ 16 กุสตาฟนะครับ สละบัลลังก์หรือว่าสวรรคตในเวลาไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตามนะครับสิ้นสุดราชการลง เจ้าฟ้าหญิงวิกตอเรียจะได้ขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย เป็นราชินีองค์ที่ 4 ของสวีเดน ซึ่งปรากฏว่าสิ่งที่มีความน่าสนใจมากๆก็คือว่านอกจากตัวเจ้าฟ้าหญิงวิกตอเรียแล้วรัชทายาทลำดับที่ 2 ต่อจากเจ้าฟ้าหญิงวิกตอเรียก็คือลูกสาวคนโตของเจ้าฟ้าหญิงวิกตอเรียนั่นเองก็คือเจ้าหญิงเอสเตล ซึ่งเขาจะกลายเป็นพระราชินีนาถในอนาคตอีกพระองค์เช่นเดียวกันครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้บอกได้เลยว่าเรื่องราวของราชวงศ์แบร์นาดอตเนี่ยค่อนข้างจะสั้นกว่าตอนกลึงสบวกหรือตอนอื่นๆนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นกษัตริย์ในหลายๆประเทศก็เป็นกษัตริย์ในประเทศเดียวแล้วก็ อาจจะเป็นไปได้ด้วยว่าเรื่องราวมันอาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมายนักนะครับ แต่ผมก็พูดค่อนข้างกระชับคิดว่าน่าจะกระชับและน่าจะเข้าใจกันดีนะครับสำหรับตอนอื่นๆของเรื่องราวราชวงศ์ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็เตรียมตัวได้เลยเพราะเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราชวงศ์ทางเอเชียบ้างแล้วนะครับเราอยู่ทางยุโรปมาเยอะแล้วไปทางอื่นบ้างนะครับสลับสลับกันไปนะครับแล้วก็ยังมีคลิปอื่นๆให้ติดตามด้วยอย่าลืมติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ